ในคืนสิ้นปีอันหนาวเหน็บ หญิงชราผู้โดดเดี่ยวพบเด็กแฝดสองคนในกล่องขยะเก่าๆที่ไม่มีใครเหลียวแล เธอเลี้ยงพวกเขาด้วยหัวใจ โดยไม่รู้เลยว่าเด็กสองคนนั้นจะนำความจริงอันดำมืดจากอดีตกลับมาหาเธออีกครั้งในอีก 15 ปีต่อมา ความลับที่ถูกฝังไว้จะถูกเปิดเผย และคำตอบสุดท้าย จะเปลี่ยนทุกชีวิตไปตลอดกาล นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความรักหรือการช่วยชีวิต แต่มันคือคำสารภาพ ที่คุณจะไม่มีวันลืม ในคืนสิ้นปีที่อากาศหนาวเย็น หมอกหนาทึบคลุมทั่วถนนสายเล็กในชานเมือง เสียงประทัดดังอยู่ไกลๆ แต่ในตรอกแคบๆข้างกองขยะไม่มีใครอยู่ คุณยายสมใจวัย 70 ลากรถเข็นเก่าผ่านซอยที่เต็มไปด้วยเศษอาหารและกลิ่นเน่า เธอหยุดเมื่อได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงร้องแผ่วเบา เหมือนลูกแมวหิวโหย คุณยายเพ่งตามอง ใต้กองกล่องกระดาษเก่าๆ เธอขยับกล่องขึ้น หัวใจเธอแทบหยุดเต้น ทารกสองคนนอนเบียดกันในกล่อง ตัวเปล่าหน้าซีดผิวเย็นเฉียบ ดวงตาของทารกคนหนึ่งลืมขึ้น สบตาคุณยายอย่างอ่อนแรง คุณยายตัวสั่น น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เธอห่อตัวเด็กด้วยเสื้อเก่าในรถเข็น แล้วรีบพาเดินฝ่าหมอกกลับบ้าน คืนปีใหม่ปีนั้น เสียงระฆังสวดมนต์ดังจากวัดใกล้บ้าน แต่ในบ้านไม้เก่าๆ คุณยายป้อนนมผงให้เด็กแฝดสองคนจากขวดน้ำดื่ม วันผ่านไปเป็นเดือน เดือนกลายเป็นปี คุณยายเลี้ยงดูเด็กทั้งสองเหมือนลูกแท้ๆ แม้เธอจะไม่มีเงินไม่มีญาติพี่น้อง เวลาผ่านไป 15 ปี บ้านไม้หลังนั้นถูกปรับปรุงใหม่ มีดอกไม้ประดับหน้าบ้าน เช้าวันหนึ่ง เสียงรถหรูจอดหน้ารั้ว ชายหนุ่มสองคนลงจากรถ ใส่ชุดสูทดำหน้าตาหล่อเหลา คุณยายยืนอยู่หน้าบ้าน มือสั่นหัวใจเต้นแรง หนึ่งในชายหนุ่มยื่นกล่องเล็กๆให้เธอ ในกล่องมีสร้อยทองและจดหมาย คุณยายเปิดอ่าน ลายมือที่เธอคุ้นเคย ขอบคุณที่ไม่ทิ้งเรา แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรออกมา ชายอีกคนก้าวมาข้างหน้า เขายิ้มบางๆแล้วพูดว่า แต่คุณยายครับ มีเรื่องหนึ่งที่คุณยังไม่รู้ คุณยายขมวดคิ้ว ลมหายใจเริ่มติดขัด เราสองคนไม่ได้ถูกทิ้งโดยพ่อแม่ธรรมดา คนที่ทิ้งเราคือ คุณยายเบิกตากว้าง รู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนาแน่นขึ้นทันที กลิ่นอายเก่าที่เธอเคยลืม กลับมาเหมือนพายุถาโถมใส่หัวใจ เสียงนาฬิกาไม้ในบ้านตีบอกเวลาเที่ยงตรง แต่มันกลับดังเหมือนเสียงเตือนบางอย่างที่น่ากลัว เสียงลมหายใจของคุณยายเริ่มหอบถี่ มือของเธอสั่นขณะที่ชายหนุ่มหยิบภาพถ่ายจากกระเป๋าเสื้อ ภาพขาวดำเก่าๆ ผู้หญิงวัยสาวในภาพ คือคุณยายเมื่อยังสาว ยืนข้างชายคนหนึ่ง หน้าตาดูดุและเย็นชา เขาคือพ่อของเรา และเขาคือคนที่ และเขาคือคนที่ฆ่าแม่ของเราในคืนนั้น เสียงของชายหนุ่มแผ่วเบา แต่ชัดเจนราวกับฟ้าผ่าใส่ใจคุณยาย ดวงตาของเธอเบิกกว้าง ขาแทบทรุด ไม่จริง คุณยายกระซิบ มือที่ถือภาพหล่นลงพื้น ชายอีกคนพยักหน้า เสียงของเขาเยือกเย็น เราตามหาความจริงมานาน และมันพาเรากลับมาหาคุณ บ้านเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นแรงในอกคุณยาย แสงแดดเช้าส่องเข้ามาทางหน้าต่าง แต่ไม่อาจคลายความหนาวเย็นในใจ คุณไม่รู้ หรือคุณแกล้งลืม คำถามนั้นเหมือนมีดคมกรีดลงในความทรงจำของเธอ คุณยายถอยหลัง สะดุดขาเก้าอี้ไม้เก่าๆ เสียงลมหายใจเธอถี่ขึ้น ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน แม่ของพวกเราเป็นเด็กสาวที่ถูกเขาบังคับ เธอท้องและหนีออกจากบ้าน ชายหนุ่มหยุดพูด น้ำเสียงแปรเปลี่ยนเป็นเจ็บปวด แต่ไม่ทัน เขาจับเธอได้ และในคืนสิ้นปีเขาทิ้งเราไว้ในกองขยะ โดยที่คุณบังเอิญมาเจอ คุณยายยืนเงียบ ริมฝีปากสั่นมือกุมอก เรารู้ว่าคุณอาจไม่ได้เกี่ยวข้อง แต่เราต้องรู้ว่า คุณเคยอยู่ในคืนนั้นหรือไม่ ชายหนุ่มเดินเข้าใกล้ สายตาจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของคุณยาย เธอหลับตา ภาพเก่าๆผุดขึ้นในหัว บ้านหลังหนึ่งในคืนที่ฝนตก เสียงทะเลาะกันเสียงร้องไห้ เลือดบนพื้นไม้ รอยเท้าเปื้อนโคลน คุณยายลืมตาช้าๆ ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความรู้สึกผิด ฉันอยู่ที่นั่นจริงๆ เสียงของเธอสั่น ราวกับคำสารภาพนั้นหนักกว่าทุกสิ่งที่เคยแบกมาในชีวิต ชายทั้งสองไม่พูดอะไร เพียงมองเธอนิ่งๆ เงียบงันปกคลุมบ้านทั้งหลัง นาฬิกาไม้ตีอีกครั้งดังขึ้นกว่าครั้งก่อน คุณยายทรุดตัวนั่งกับพื้น น้ำตาไหลอาบแก้ม ฉันไม่รู้ว่าจะชดเชยยังไง เธอกระซิบ เหมือนพูดกับตัวเองมากกว่าคนอื่น แสงแดดเริ่มจางลง เงาของสามคนทอดยาวบนพื้นไม้เก่าๆ ความจริงที่ถูกฝังไว้นานปี ได้ตื่นขึ้นมาแล้วในเช้าวันนี้ ชายหนุ่มคนหนึ่งคุกเข่าลงข้างเธอ วางมือลงบนไหล่ที่สั่นเทาของคุณยาย คุณเลี้ยงเราด้วยความรัก ถึงแม้จะมืดมน แต่เรารอดมาได้เพราะคุณ อีกคนพูดตาม เสียงของเขานุ่มนวลแต่ยังแฝงความระแวดระวัง เราไม่ต้องการแก้แค้น แต่เราต้องการความจริง และคำตอบ คุณยายเงยหน้าขึ้น แววตาเต็มไปด้วยความเสียใจและละอาย ฉันกลัว กลัวความจริงจะทำลายพวกเธอ กลัวว่าพวกเธอจะเกลียดฉัน ชายหนุ่มส่ายหน้า เขายื่นผ้าเช็ดหน้าให้เธอ เราแค่อยากเข้าใจ เพราะในโลกนี้เหลือคุณคนเดียวที่เรารักเหมือนแม่ คุณยายรับผ้าไว้ มือของเธอสั่นจนผ้าร่วงลงพื้นอีกครั้ง เธอมองลงไปที่พื้น เหมือนกำลังจ้องมองอดีตที่ไม่อาจลบได้ ในคืนนั้น พ่อของเธอเมา เขาคลุ้มคลั่งและฉันก็ไม่หยุดเขา เสียงของเธอเบาจนแทบไม่ได้ยิน ชายหนุ่มทั้งสองเงียบลง ลมเย็นพัดผ่านเข้ามาทางหน้าต่าง พัดม่านผืนบางให้โบกเบาๆ ฉันเห็นเขาทำร้ายแม่ของเธอ แต่ฉันกลัวจนวิ่งหนีออกไป น้ำตาคลอในดวงตาของคุณยายอีกครั้ง เธอหายใจลึกราวกับจะระบายความอึดอัดที่อัดแน่นมาหลายสิบปี ฉันกลับมา แต่สายไปแล้ว แม่ของพวกเธอหมดลมหายใจไปแล้ว ชายคนหนึ่งกำมือแน่น อีกคนเม้มปาก คุณยายหลับตาแน่น น้ำเสียงเธอแทบไม่เหลือพลัง ฉันไม่สมควรได้ให้อภัย เงียบ เพียงเสียงลมหายใจหนักๆในห้อง จากนั้น ชายหนุ่มคนหนึ่งเดินไปที่โต๊ะ เขาวางเอกสารปึกหนึ่งลงบนโต๊ะไม้เก่าๆ นี่คือทรัพย์สินทั้งหมดของพ่อเรา ที่เราฟ้องกลับมาได้จากครอบครัวของเขา และเราต้องการยกให้คุณ คุณยายชะงัก หันไปมองช้าๆด้วยสายตาตกตะลึง เพราะถึงคุณจะเงียบ คุณก็ช่วยเราไว้ คุณให้ชีวิตใหม่กับเรา เราจึงขอให้คุณได้จบชีวิตอย่างสงบ เสียงคำสุดท้ายสะท้อนก้องในใจคุณยาย น้ำตาเธอไหลอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความโล่งใจที่ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนในชีวิตนี้ คุณยายยกมือขึ้นช้าๆ ลูบแก้มตัวเอง น้ำตาไหลอุ่นๆลงบนมือเหี่ยวย่น เธอมองเอกสารตรงหน้า ไม่ใช่เพราะสนใจทรัพย์สิน แต่เพราะมันคือสัญลักษณ์ของการยอมรับ พวกเธอไม่โกรธฉันเหรอ เสียงเธอเบาแทบแผ่ว ชายคนหนึ่งส่ายหน้า อีกคนยิ้มเศร้า เราโกรธโชคชะตา แต่ไม่ใช่คุณ คุณยายพยักหน้าช้าๆ มือสั่นเทาหยิบเอกสารขึ้น แต่ไม่ทันอ่าน ภาพหนึ่งร่วงออกมาจากปึกกระดาษ เป็นภาพของเด็กแฝดในวัย10 ขวบ ยืนข้างคุณยายที่ยิ้มกว้าง เธอมองภาพนั้น แล้วหัวเราะเบาๆในลำคอ ทั้งน้ำตายังไม่แห้ง ชีวิตฉันไม่มีอะไรเลย แต่วันนั้นวันที่เจอพวกเธอในกองขยะ ฉันกลับรู้สึกว่าตัวเองมีค่า ชายหนุ่มก้าวมาใกล้ โอบเธอไว้แน่น และเราก็รู้สึกว่าตัวเองมีแม่ คุณยายยิ้ม หัวใจที่เคยเย็นชาและเหน็บหนาว อบอุ่นขึ้นอีกครั้ง เสียงนาฬิกาไม้ในบ้านตีบอกเวลาอีกชั่วโมง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงที่น่ากลัว มันเหมือนเสียงเริ่มต้นของบทใหม่ในชีวิต บทที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้มี แสงแดดบ่ายคล้อย ส่องกระทบหน้าต่างบ้านเก่า ฝุ่นลอยในแสงนั้นราวกับละอองทอง ในขณะที่เธอนั่งอยู่ท่ามกลางชายหนุ่มทั้งสอง ลูกชายที่เธอไม่ได้ให้กำเนิด แต่เป็นลูกที่หัวใจของเธอเลือกเอง คุณยายหลับตาช้าๆ สูดลมหายใจลึก เหมือนต้องการเก็บความรู้สึกนี้ไว้ให้นานที่สุด เธอรู้แล้วว่า ต่อให้ความผิดพลาดในอดีตจะเจ็บปวดเพียงใด ความรักและการให้อภัย ก็ยังมีพลังมากพอจะเยียวยาทุกบาดแผล ชายหนุ่มทั้งสองช่วยกันจัดโต๊ะอาหาร กลิ่นต้มจืดฟักลอยอบอวลในครัวเล็กๆ เสียงหัวเราะเบาๆดังจากห้องนั่งเล่น คุณยายมองดูพวกเขาด้วยแววตาอ่อนโยน ชีวิตฉันอาจไม่มีอะไรหรูหรา เธอพูดกับตัวเองเบาๆ แต่ฉันมีพวกเขา เธอลุกขึ้นช้าๆ หยิบถ้วยชามมาวางบนโต๊ะ เสียงช้อนกระทบจาน เสียงธรรมดาที่เธอไม่เคยคิดว่ามันจะทำให้ใจอบอุ่นได้ถึงเพียงนี้ ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์บ้านก็ดังขึ้น คุณยายเดินไปรับสาย เสียงจากปลายสายฟังดูหอบเหมือนรีบร้อน คุณสมใจใช่ไหมครับ ผมเป็นตำรวจ หัวใจของคุณยายหยุดเต้นไปชั่วขณะ เสียงปลายสายยังคงพูดต่อ มีบางอย่างเกี่ยวกับอดีตของคุณ ที่เราเพิ่งค้นพบ เกี่ยวกับคดีเมื่อ 15 ปีก่อน เราจำเป็นต้องพบคุณโดยเร็วที่สุด คุณยายยืนตัวแข็ง มือที่จับหูโทรศัพท์เริ่มเย็นเฉียบ เสียงจากอดีตยังไม่ยอมเงียบง่ายๆ และเบื้องหลังความสงบสุขที่เพิ่งได้สัมผัส อาจมีบางสิ่งซ่อนอยู่ ที่เธอไม่เคยรู้ตัวเลยตลอดมา มือของคุณยายกำโทรศัพท์แน่น เสียงในสายยังคงเรียบเย็นแต่แฝงความเคร่งเครียด เราพบหลักฐานใหม่ในแฟ้มเก่าของคดี เป็นจดหมายลายมือ ที่ไม่เคยถูกเปิดเผยมาก่อน มีชื่อของคุณในนั้น คุณยายตัวชาวาบ ขาเริ่มไร้เรี่ยวแรง ภาพวันเก่าๆวนกลับมาในหัวอีกครั้ง เสียงกรีดร้องของหญิงสาวคนนั้น แววตาสุดท้าย ที่ยังติดอยู่ในความฝัน ค่ะ ฉันจะไป เธอตอบด้วยเสียงสั่น เมื่อวางสาย ชายหนุ่มทั้งสองเดินเข้ามาหา ใครโทรมาครับ คุณยายฝืนยิ้ม แต่ดวงตาไม่สามารถปิดบังความกังวล ตำรวจ ชายคนหนึ่งขมวดคิ้ว อีกคนจับแขนเธอเบาๆ มีอะไรหรือเปล่า เธอส่ายหน้า เขาบอกว่ามีจดหมายจากแม่ของพวกเธอ บรรยากาศในบ้านเปลี่ยนไปทันที จากอุ่นกลายเป็นเงียบ ชายหนุ่มทั้งสองมองหน้ากัน ราวกับเข้าใจโดยไม่ต้องพูดอะไร เราจะไปกับคุณ คุณยายมองพวกเขา หัวใจเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย ความรักความกลัวและคำถามที่ไม่เคยมีคำตอบ บ่ายวันนั้น รถคันเล็กคันหนึ่งแล่นออกจากบ้านไม้เงียบๆ ตรงไปยังสถานีตำรวจในตัวเมือง ห้องสอบสวนเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยแฟ้มคดีเก่า มีตำรวจวัยกลางคนรออยู่พร้อมกล่องเหล็กเล็กๆ เขาเปิดมันอย่างระมัดระวัง แล้วหยิบซองจดหมายสีเหลืองจางๆออกมา จดหมายนี้ถูกซ่อนไว้ในกล่องรองเท้า อยู่ใต้พื้นไม้ของบ้านที่เกิดเหตุ เพิ่งพบเมื่อเดือนก่อนขณะรื้อถอน มือของคุณยายเริ่มสั่นอีกครั้ง เธอมองจดหมายนั้น ราวกับมันมีชีวิต ตำรวจยื่นจดหมายให้เธอ เธอรับไว้ ฉีกเปิดอย่างช้าๆ กระดาษข้างในเปียกชื้นบางส่วน แต่ลายมือยังชัดเจน ถึงลูกที่ยังไม่ลืมตาดูโลก เสียงของคุณยายขาดหาย มือเธอสั่นเกินกว่าจะอ่านต่อได้ ชายคนหนึ่งรับจดหมายจากเธอ อ่านต่อด้วยน้ำเสียงสั่นสะท้าน แม่ขอโทษ ที่ไม่สามารถพาเจ้าหนีไปให้ไกลพอ แม่เห็นความตายใกล้เข้ามา แต่ไม่มีทางหนี คนที่แม่ไว้ใจที่สุด ทรยศ ประโยคนั้นทำให้ทั้งห้องเงียบลงในทันที ชายหนุ่มหยุดอ่าน ดวงตาเขาเบิกโพลง มันไม่ได้พูดถึงพ่อเราเลย แต่เขียนว่า คนที่แม่ไว้ใจ ทุกสายตาหันมาที่คุณยาย เธอยืนนิ่ง ไม่ขยับ หัวใจเต้นรัว ริมฝีปากซีดขาว เธอพึมพำเบาๆ เหมือนพูดกับตัวเอง ฉันเป็นคนพาเธอกลับบ้านคืนนั้น เพราะเขาขอให้ฉันช่วย ชายหนุ่มก้าวถอยหลัง ราวกับโดนแรงผลักจากคำพูดของเธอ คุณยายทรุดลงกับเก้าอี้ มือกุมหน้าอก เธอไม่เคยคิดว่า ความช่วยเหลือเล็กๆในวันนั้น จะเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมทั้งชีวิต และตอนนี้มันกลับมาหาเธออีกครั้ง พร้อมหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไป ชายหนุ่มคนโตยืนนิ่ง มือกำแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้น ดวงตาเขาสั่นระริก ไม่ใช่เพราะความโกรธ แต่เพราะหัวใจสับสน คุณยาย เสียงเขาแหบต่ำ คุณ พาแม่เราไปให้เขา คุณยายเงยหน้าช้าๆ น้ำตาไหลอาบแก้ม ตอนนั้น ฉันไม่รู้เลยว่าเขาจะทำอะไรกับเธอ เขาบอกแค่ว่า เธอหนีไปพร้อมเงินและชื่อเสียงของครอบครัว ฉันเชื่อเขา เสียงของเธอสั่นเครือ เหมือนทุกถ้อยคำคือมีดที่ฝังลึกลงในใจตัวเอง ตำรวจเงียบไม่พูดแทรก บรรยากาศในห้องแน่นข้นด้วยความเงียบและความจริงที่เจ็บปวด ชายคนเล็กนั่งลงข้างคุณยาย จ้องเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม แต่หลังจากคืนนั้น ทำไมคุณถึงเก็บเราไว้ คุณยายหลับตา หอบหายใจแรง เพราะตอนเห็นพวกเธอในกล่องขยะ ฉันรู้ทันทีว่าเขาโกหก ไม่มีใครทิ้งลูกตัวเองถ้าไม่ถูกบีบบังคับ เธอลืมตาขึ้น สบตาพวกเขาอย่างตรงไปตรงมา ฉันเลือกจะเงียบ และเริ่มต้นใหม่ด้วยการเลี้ยงพวกเธอ เพื่อชดเชยในสิ่งที่ฉันทำพลาด ชายคนโตเดินเข้ามาใกล้ สีหน้าเขานิ่งเย็น คุณรู้ไหม พ่อเราไม่ใช่สัตว์ประหลาดคนเดียวในเรื่องนี้ แต่คุณก็เลือกที่จะยืนอยู่ข้างเขาในวันนั้น คำพูดนั้นเหมือนค้อนทุบลงกลางใจคุณยาย เธอก้มหน้าไม่อาจเถียง ชายคนนั้นถอนหายใจยาว มองไปนอกหน้าต่าง สายตาแข็งแกร่ง แต่เปียกน้ำตา แต่ถ้าไม่มีวันนั้น เราคงไม่มีวันนี้ เขาหันกลับมา มองหน้าคุณยายที่ยังนั่งนิ่ง ผมไม่รู้ว่าความรักจะลบล้างอดีตได้ไหม แต่ผมรู้ว่าความจริงคือจุดเริ่มต้นของการให้อภัย คุณยายเงยหน้าขึ้นช้าๆ ใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยย่น เปื้อนน้ำตาแต่แววตาสว่างขึ้น ชายหนุ่มคนเล็กจับมือเธอแน่น คุณให้ชีวิตเรา ตอนที่โลกทั้งใบทิ้งเราไปแล้ว แค่นั้นก็เพียงพอสำหรับผม ห้องสอบสวนที่เคยเย็นชา กลายเป็นพื้นที่ที่อบอุ่นอย่างประหลาด ตำรวจลุกขึ้น เก็บแฟ้มเอกสารช้าๆ คดีนี้อาจไม่สามารถดำเนินต่อในทางกฎหมาย แต่ความจริงได้ถูกเปิดเผยแล้ว มันอยู่ที่พวกคุณ ว่าจะใช้มันสร้างอะไรต่อไป แสงอาทิตย์ยามเย็นเริ่มสาดเข้าทางหน้าต่าง เงาของทั้งสามทอดยาวลงบนพื้นกระเบื้องเย็นเฉียบ อดีตไม่อาจลบ แต่ปัจจุบันยังเลือกได้ และในวันนั้นเอง หัวใจของทั้งสามดวง ได้ก้าวพ้นจากความเงียบงันของอดีต เข้าสู่บทใหม่ ที่เต็มไปด้วยบาดแผล แต่ยังมีแสงแห่งความเข้าใจรออยู่ที่ปลายทาง เมื่อพวกเขาออกจากสถานีตำรวจ ท้องฟ้ายามเย็นเปลี่ยนเป็นสีส้มเข้ม แสงสุดท้ายของวันทอดยาวบนถนนสายเล็ก คุณยายเดินช้าๆ สองหนุ่มเดินอยู่ข้างเธอ ไม่มีใครพูดอะไร แต่ความเงียบในตอนนี้ ไม่ใช่ความอึดอัด มันคือความสงบหลังพายุ รถจอดรออยู่ที่ลานหน้าสถานี ชายคนโตเดินไปเปิดประตู ชายคนเล็กพยุงคุณยายขึ้นเบาะหลังอย่างทะนุถนอม ระหว่างทางกลับบ้าน เสียงวิทยุในรถเปิดคลอเบาๆ เป็นเสียงนักร้องหญิงรุ่นเก่าที่คุณยายคุ้นเคย เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง ภาพของเมืองในยามพลบค่ำเต็มไปด้วยแสงไฟและเงาสะท้อน ถ้าแม่ของพวกเธอยังอยู่ คุณยายพูดขึ้นเบาๆ เธอคงภูมิใจในตัวลูกๆเหลือเกิน ชายทั้งสองไม่ตอบ แต่รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าของพวกเขา เมื่อรถเลี้ยวเข้าถนนสายเดิม บ้านไม้หลังเก่าก็ปรากฏตรงหน้า แสงไฟจากในบ้านส่องลอดหน้าต่างออกมาอบอุ่น พวกเขาจอดรถ คุณยายยืนมองบ้านด้วยแววตาเศร้าปนสุข ที่นี่เคยเป็นที่หลบซ่อน แต่ตอนนี้มันคือบ้านของจริงแล้ว ชายหนุ่มคนโตเดินไปเปิดประตู กลิ่นอาหารที่อุ่นทิ้งไว้ก่อนออกไปยังคงหอมลอยฟุ้ง ชายคนเล็กเดินเข้าครัว อุ่นต้มจืดในหม้อให้เดือดอีกครั้ง คุณยายเดินไปยังหิ้งพระ จุดธูปช้าๆ แล้วพึมพำเบาๆ ขอให้ดวงวิญญาณของเธอได้รับรู้ ลูกของเธอเติบโตอย่างเข้มแข็ง และหัวใจของฉันได้รับการไถ่บาปแล้ว เปลวธูปไหววูบในอากาศ เงาของคุณยายซ้อนทับอยู่กับเงาพระบนหิ้ง ชายทั้งสองยืนมองจากด้านหลัง ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมา แต่ในแววตาของพวกเขา เต็มไปด้วยความเคารพ ไม่ใช่แค่ต่อหญิงชราเบื้องหน้า แต่ต่อความจริงที่เจ็บปวดและการยอมรับที่งดงาม ค่ำนั้น พวกเขานั่งกินข้าวพร้อมกันอีกครั้ง ที่โต๊ะไม้เดิมโต๊ะที่เก็บความทรงจำมากมาย ไม่มีเสียงประทัด ไม่มีดนตรีจากบ้านข้างเคียง แต่ในหัวใจของทั้งสาม มีเสียงบางอย่างดังก้องอยู่ เสียงของการให้อภัย เสียงของการเริ่มต้นใหม่ ในบ้านหลังเดิมที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หลังมื้อค่ำ พวกเขานั่งด้วยกันที่ระเบียงบ้าน ลมเย็นยามค่ำคืนพัดผ่าน พัดกลิ่นดอกโมกจากข้างรั้วให้ลอยคลุ้ง คุณยายห่มผ้าบางๆ มือทั้งสองจับถ้วยชาอุ่นแน่น ดวงตาเหม่อมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว เมื่อก่อน ฉันไม่เคยมองฟ้าได้นานขนาดนี้ เธอพูดเบาๆ เหมือนกลัวว่าฟ้าจะฟ้องอะไรบางอย่างกับฉัน ชายคนเล็กหันไปมองหน้าเธอ แววตานุ่มนวล คืนนี้ฟ้าสวยนะครับ คุณยายพยักหน้า ริมฝีปากมีรอยยิ้มจางๆ ชายคนโตนั่งพิงเสาไม้ เขาล้วงบางอย่างจากกระเป๋าเสื้อออกมา กล่องกำมะหยี่สีดำ เขายื่นให้คุณยาย ของขวัญครับ คุณยายเลิกคิ้ว รับกล่องมาเปิดอย่างระมัดระวัง ข้างในคือจี้ทองรูปหัวใจ ด้านในฝังชื่อของเธอ และชื่อของพวกเขาทั้งสองคน เธอชะงัก นิ้วเรียวลูบชื่อเหล่านั้นช้าๆ เหมือนต้องการจดจำไว้ตลอดไป พวกเธอไม่จำเป็นต้องทำขนาดนี้เลยนะ ชายคนเล็กยิ้ม นี่ไม่ใช่ของขวัญครับ มันคือคำมั่น ว่าเราจะอยู่กับคุณไม่ว่าภายหน้าจะเกิดอะไร คุณยายกลั้นน้ำตาไม่ไหว เธอวางจี้ลงที่อก และโอบทั้งสองคนเข้ามากอดแน่น หัวใจที่เคยแตกสลาย ค่อยๆถูกร้อยกลับเข้าด้วยกันทีละเส้น ในค่ำคืนที่เงียบสงบ ไม่มีเสียงจากอดีตไล่ล่าอีกต่อไป มีเพียงสายลม กลิ่นดอกไม้ และเสียงหัวใจที่เต้นพร้อมกันสามดวง ภายใต้ฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว บ้านไม้เก่าหลังนี้ ได้กลายเป็นที่พักของวิญญาณ ที่หลุดพ้นจากความมืดอย่างแท้จริง คืนนั้นดำเนินไปอย่างเชื่องช้า แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นที่ไม่เคยมีมาก่อน คุณยายหลับตาลงขณะพิงเก้าอี้ไม้ สองมือยังประคองจี้ทองไว้แนบอก เสียงลมหายใจของเธอแผ่วเบาและสม่ำเสมอ ชายทั้งสองนั่งเงียบเคียงข้าง ฟังเสียงแมลงกลางคืน และมองดูดวงดาวที่ส่องแสงระยิบอยู่เหนือศีรษะ เวลาผ่านไปจนเกือบเที่ยงคืน อากาศเริ่มเย็นขึ้นเล็กน้อย ชายคนเล็กหยิบผ้าห่มมาคลุมไหล่ให้คุณยาย เขาหยุดมองเธอชั่วขณะ แววตาเต็มไปด้วยความรักและห่วงใย พี่ เขากระซิบเบาๆ คิดว่าแม่จะให้อภัยไหม ชายคนโตไม่ตอบทันที เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าอีกครั้ง ลมหายใจลอยเป็นไอละเอียดในความหนาว บางที แม่อาจให้อภัยไปตั้งแต่วันที่เรารอดชีวิตแล้วก็ได้ แต่เราต้องเรียนรู้ ว่าในชีวิตบางบาดแผลอาจไม่มีวันหาย แต่เรายังเลือกจะรัก แม้มันจะเจ็บ คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศยิ่งนิ่งสงบ เงียบจนได้ยินเสียงจิ้งหรีดจากพุ่มไม้ คุณยายขยับตัวเบาๆ ลืมตาขึ้นช้าๆ เสียงของเธอนุ่มและแผ่ว แม่ของพวกเธอต้องได้ยินทั้งหมดแน่ๆ ฉันเชื่อว่า เธอกำลังยิ้มอยู่บนฟ้า ชายทั้งสองมองหน้ากัน ไม่พูดอะไร แต่ในใจรู้สึกเหมือนน้ำหนักบางอย่างหลุดออกจากอก ราตรีที่เคยเต็มไปด้วยฝันร้าย กลายเป็นคืนที่ปลอดภัย คืนที่ให้โอกาสพวกเขาได้เริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่ด้วยการลืมอดีต แต่ด้วยการยอมรับมันอย่างกล้าหาญ และในความเงียบสงัดของคืนสิ้นปีอีกครั้ง ในบ้านไม้เก่า ความรักได้ผลิบานขึ้นใหม่ บนรากของบาดแผลที่ฝังลึก แต่ไม่อาจทำลายหัวใจที่ยังเชื่อในการให้อภัย รุ่งเช้าของวันใหม่ แสงแดดอ่อนๆสาดผ่านผ้าม่านบางสีขาว ส่องลงบนพื้นไม้ที่เคยเย็นเฉียบ แต่ตอนนี้อบอุ่นด้วยแสงทอง กลิ่นข้าวต้มร้อนๆลอยจากครัว เสียงถ้วยชามกระทบกันเบาๆ สร้างจังหวะชีวิตในบ้านหลังนี้อีกครั้ง คุณยายเดินช้าๆเข้าครัว แม้ขาจะอ่อนแรงแต่หัวใจเธอกลับมั่นคงกว่าที่เคยเป็น สองหนุ่มกำลังช่วยกันจัดโต๊ะ ชายคนเล็กหั่นต้นหอม ชายคนโตบรรจงตักข้าวต้มลงชาม คุณยายหยุดมองพวกเขา รอยยิ้มผุดขึ้นที่มุมปาก ชีวิตมีค่ากว่าสิ่งที่ฉันเคยเชื่อ เธอพูดเบาๆแต่ชัดเจน ไม่ใช่เพราะมันสมบูรณ์แบบ แต่เพราะมันเต็มไปด้วยโอกาสให้เราเริ่มต้นใหม่ ชายหนุ่มทั้งสองมองหน้ากัน ยิ้มตอบโดยไม่ต้องเอ่ยคำใด หลังอาหาร พวกเขาช่วยกันเก็บจาน ล้างมือ แล้วออกมายืนที่ระเบียง ต้นมะลิข้างรั้วเริ่มออกดอก กลีบสีขาวบริสุทธิ์โอนเอ็นไปตามลม คุณยายหันไปมองหน้าบ้าน ที่เพิ่งซ่อมใหม่ด้วยมือของพวกเขาเอง หลังคาใหม่ ผนังสีใหม่ แต่หัวใจของบ้านยังเป็นหัวใจดวงเดิม เธอพยักหน้าเบาๆ เหมือนจะพูดกับตัวบ้านว่า ขอบใจที่ยังยืนหยัดอยู่กับฉันจนถึงวันนี้ เสียงนกกระจอกร้องจากต้นมะม่วง แดดเช้าทอแสงอบอุ่นทั่วบริเวณ บ้านหลังนี้ไม่ใช่เพียงที่พักพิง แต่มันคือหลักฐานของความรัก ของความเสียสละ และของการให้อภัยที่แท้จริง เรื่องราวอันเจ็บปวดได้จบลงแล้ว แต่ความผูกพันระหว่างพวกเขา เพิ่งจะเริ่มต้น และจะไม่มีวันถูกทิ้งไว้ในกองขยะของอดีตอีกต่อไป